ครับคลิปนี้ก็มาเบิ่งวิธีการ ใส่ข่าวมองนะครับ ภาษาไทยก็เอิ้นข่าย นั่นละ แต่ภาษาอีสานเอิ้นมองนะครับที่เขาใส่ นี่กำลังเฮ็ดกำลังทำอยู่นี่ก็ตาขนาด4เส้น5นะครับ4เส้น5เลิก50ตา จะหน่อยน้ำลวง น้ำลงมานี่นะครับน้ำไหลน้ำหลากมานี่เขาก็สิได้ ใส่มองนะครับช่วงเวลาว่าง มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับฝนตกเลยเข้าหน้างานบ่ได้มานั่ง ใส่ข่าวมองนะครับสู้ข่าวมองไว้ มองชนิดนี้เป็นมองแบบใหม่พี่น้องเอามาลองใส่แล้วมันถือดีนะครับใส่แต่ข่าวแล้วก็ ไปปล่อยใส่น้ำเลย ถือดีนะครับถือดีในการเซตมองแบบนี้ ราคากระถือกน้ำ เฮาใส่แต่ขาวเสือกเฮาก็หาปอม เศษกระป๋องเศษขวดน้ำก็ได้นะครับไปห้อยไปแขวน ในการเป็นปอมเอาระยะห่างส่ำใดก็ได้นะครับเป็นการใส่น้ำนิ่งนะครับน้ำนิ่งบ่แม่นน้ำไหลเด้อ ไปใส่น้ำนิ่งจะได้ ผลดีแห้งนะครับได้ถือปลาดีแห้ง นะบ่ตาหน่อยตาใหญ่ก็ถือดีแห้งนะครับอันนี้เป็น ข่ายนะครับเป็นตาข่าย เอ็นเบอร์11ครับ